เปิดด้วยอันนี้ไม่ใช่เหรอขอร้องเพลงเลยไม่ต้องหวัดดีใช่ไหมเออ
อ๋อเหรอ
อ่ะเลยดีพอเลยดีพอเลยดีพอเลย
เพลงผมไม่ได้ชื่อว่าดีไม่พอ ดีแล้วเธอพี่
ดีพอเพลงใครวะ อ่ะขอเสียงตบมือต้อนรับน้องพร้อมจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็คือว่าจะเปิดรายการด้วยการร้องเพลงหวานๆข้าวก็คือ
ไม่ได้ยินคำว่าร้องเลย
ไม่มีใครร้องนะก็ที่กินอยู่ตอนนี้มันก็ดีแล้วเธอ
ใช่มันดีอยู่แล้ว If I say I love you ก็ไม่เป็นเหมือนเดิม
เออเราไม่ได้แล้วเออเราไม่ได้แล้วกู ฟังได้ทางไหนบ้างครับเพลงนี้
ทางหูอย่างเดียว
ทางหูอย่างเดียว
แต่อาจจะแปลกใจว่าทำไมมีน้องพร้อมอันเทอร์บอยทีเจมาก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นธีมขนมหวานที่เราสั่งมากินที่บ้านกันด้วยความที่แบบเออเขามีคงเป็นคู่กันเนอะเซฟเจฟเจฟเซฟอะไรอย่างงี้เราก็อยากมีคู่มากอิจฉาไงก็เป็นอะไรคะ
ไหนคู่พี่
พอป ฮะ มึงเบรกเขากูเอี้ยงเลย
คู่นั้นจะไม่คุยอะไรหวานๆกันเลยเหรอ
เออเป็นคุณไม่หวานอ่ะไหนลองจับมือดิคุณจับมือกันหน่อยสิ มันจับมือไม่จับมือไม่ ทำไมมือเหม็นจังเลยวะของมือกู
มือมือตัว
วันนี้พี่สั่งมาให้กินเยอะเลยน้องพร้อมพี่ได้สั่ง
โอเคอะ
dessert
ที่แปลว่าทะเลทรายครับ
ถูกต้องทะเลทรายมีฮาวีฮาโบฮาวีฮาโบเฮเรเรซัมเบยา
ไม่มีใครห้ามช่วยกูหน่อยเหรอ
ไม่ใครห้ามเลยอะ มาวันนี้ไปอาหารไทยก่อนดีกว่านี่เลยจากร้านชาหอมทีร้านนี้ดังมากในโซเชียลรู้จักขนมหวานไทยไหม
อืม
รู้รู้
นิดหน่อย
รู้จัก
ครับชอบชอบ
รู้จักนิดนึงใช่ไหม
Little bit
ลองมาทายกันเล่นๆไหมใครตอบถูกของแก้มซ้ายใครตอบผิดของแก้มขวาเอ้ยอยู่โคตรเสียสละเลยกูอะ
อืม ป่ะไม่ตอบกัน
ไม่ตอบ
เมนูนี้คือเมนูอะไร
ผมว่าเป็นบิงซูแห้งมั้ง
บิงซูแห้ง
ขนมไทยขนมไทยแต่มันบิงซู
แห้งบ้านเจฟเซฟมั่ง
ขอตอบแบบคนไม่มีสมองแล้วกัน
อ่า
แตงโมโรยเกลือ
แตงโมโรยเกลือ
ผลไม้มีแตงโมถูกแต่ไม่โรยเกลือมันโรยสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นอาหาร
แตงโมโรยกระเทียม
แตงโมโรยกระเทียม
แตงโมพริกนี่ปะพริกพริกเกลือเหรอแตงโมอะไรวะ
ไม่ไม่ อันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
แตงปลา
ปลา
อ่าปลาอะไรปลาอะไรปลาที่ไป
ปลาตาก
ปลาตาก
ปลา
ปลาตาก ปลาตากเว้ย ปลาตากเว้ย
อะไรแตงโมแดดเดียว
แตงโมแดดเดียว จริง
ปลาไม่เปียกปลาไม่เปียก
ปลาแห้ง
เออโอ้โหแปดต้องต้องไปขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อแตงโมแห้ง
มันคือเมนูแตงโมปลาแห้งจ้า อันนี้คือเป็นเมนูที่แบบชอบไว้กินแบบดับร้อนไง
อาจจะตอบได้
อ่า
นี่นี่คือปลาแห้งนะจ๊ะ เวลากินแล้วก็โรยลงไป อืม หวานมากชื่นใจมาก
เป็นไงบ้างครั้งแรก
มันผสมผสมกันคือแตงโมมันหวานส่วนปลามันจะมีความแบบจืดๆเค็มๆพอกินกันมันก็แบบฟิวชั่นระหว่างหวานๆกับเค็ม
ต่อไปเมนูต่อไปเมนูนี้มีเพลงนะ ข้าวแช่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 ขำไหม ขำไหมน้องน้องพร้อมยิ้มได้พี่ก็ดีใจแล้วนี่คือเมนูข้าวแช่จ้ะ
อันนี้คือมาจากร้านเดียวกันหรือเปล่าครับ
เออ ร้านเดียวกันเลยชาหอมทีเลยร้านนี้คือแบบข้าวแช่นี่มันจะช่วยความแบบเย็นชื่นใจเขาจะใช้น้ำอบดอกมะลิอะไรเงี้ยมันต้องกินกับน้ำแข็ง
อืม
ใส่น้ำแข็งด้วยแล้วพอกินกับพวกนี้มันทำให้เย็นชื่นใจสดชื่นขึ้นมาได้ลองกินดู
อันนี้มันคือข้าวใช่ไหมพี่
ข้าวลูกข้าวเลย ดีมากเลยหอม
อืมมันกินมาอร่อย
อืมรีวิวสิ
ข้าวหอมมากเลยอ่ะกินกับไชป๊วยคือ
ใช่ป่วย
ใช้ปูใช้ปูลูก
ใช่โป๊
ใช้ปูใช้ปู
ใช่ปะ มุกมุกมุก
มาต่อไปดีกว่านู่นอาหารไทยหนึ่งอย่างเนี่ยสีเหลือง
Yellow
เออ
เออ
มะม่วง
แมงโก้
Mango
เออเออเล่นสองเทปแล้ว
ลองกินก่อนเลยฮะ
ลองกินดูลองกินดูเห็นไหม ข้าวเหนียวมะม่วงเขาจะมีความแบบพิถีพิถันมากคือเขาใช้ข้าวข้าวเหนียวมูนที่เอาไปอบกับ
อืม เยี่ยมกันนะ
อร่อยไหมอร่อยข้าวเหนียวมูนเขาคือเขามูนมาอย่างดีมาก จริงๆมีอร่อยกว่าขนมหวานนะ
นี่ก็คือ
อะไรฮะ
พี่
พี่
อ
เออื
มไม่สวยหรอกแซ่บ
เออ
อืม
มาที่เมนูนี้ดีกว่าครับร้านนี้เป็นชื่อร้านว่าทองย้อยนะครับ
มีไม่กินอะไรป่ะ
นี่กินทุเรียน
เออเดี๋ยวกินทุเรียนเอง
โอเค
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรีวิวรีวิวสิรีวิวสิ
เค้กทุเรียนอร่อยมากทุเรียนมันสุกแบบหวานน่ะแล้วก็ตัว crumble ข้างล่างคือกรอบ
ผมว่าหลายคนน่าจะชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่า
สวรสจะมี
รู้ได้ยังไง
อืม มีความเปรี้ยวตามด้วยครีมหวานตามด้วยแครกเกอร์อะไรนิดๆหน่อยๆคิดว่าหลายๆคนน่าชอบ
อื ม เรามาชิมกันแบบพี่รอจังหวะการชิมมานานแล้วพี่นั่งมองวิ่งน่ากินจังเลยอ่ะตัวอะไรอ่ะ
อืม เค้กอะไรเอา
โอ้ โอ้
อืม
เพิ่งเห็นว่ามีบัวลอยอยู่ข้างล่างน่าสนใจ
อ๋อเหรอ บัวลอยไข่เค็มนี่บัวลอยจ้าแต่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 นี่
กินอะไรมาก่อน
เดี๋ยวพร้อมลองรีวิวนี้
หวานอร่อย
อืม
ให้ทุกคนมาลองครับผมบอกเลย
แล้วผมว่าบัวลอยไม่หวานกำลังดี ไม่หวานกำลังดีคืออะไรวะไม่หวานมันกำลังดีเออ
ไม่หวานเกินไป
กินละ happy ครับ
อ่ะมาต่อกันดีกว่าเคยกินอาหารแบบขนมหวานไต้หวันไหมเคยไหม
เคยกินแต่ชานมไข่มุกอะ
ชานมไข่มุกอ่ะ
ชานมไข่มุกใช่ไหมวันนี้พี่พากินขั้นเหนือกว่าชาโทโร่จะเป็นเหมือนแบบขนมหวานไต้หวันมันจะมีพวกรากบัวพวกเฉาก๊วยพวกอะไรไปหมดเลยแปะก๊วยนี่คือ
อ่า
บอกเลยว่าเหมือนซิงซิมอีบ้านเราเลยเออลองกินดูลองกินดูมันเป็นเหมือนขนมหวานอ่ะ
แล้วมันต้องกินยังไงอ่ะพี่
กินยังไงก็แบ่งใส่จานนี้เลยคลุกกันก่อนคลุกกันก่อนเนี่ยคลุกคลุกนี่เห็นไหมมันจะมีหลายๆอย่างอ่ะพอตักใส่จานเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำเนี่ยเทราดลงไปมันเป็นน้ำเชื่อมเป็นน้ำเชื่อมค่ะเทใส่ลงไป อ่าเนี่ยลองกินดู
โอเค
ก็คือคล้ายๆกับเซงซิมอี
ถูกต้องแล้วมันจะไม่จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเป็นหวานแบบหวานต่างชาติอ่ะ
เหมือน
มันไม่ใช่หวานไทยที่หวานเจี๊ยบแบบนี้คือจะมีหวานแบบ หวานแบบละมุนแต่แตะลิ้น
อ่ะถ้าคู่เราหวานไง
รบกวนใส่เพลงกันด้วย
เหมือนอยากได้ซาวแท็กอ่ะ
เออเรียหวานแล้วหวานไงหวานไง
เหนื่อยนะนั่งข้างๆเหนื่อยเหนื่อย
อ้าวเราตกลงหวานไง
หนึ่งสองสาม
นี่
ซาวแท็กมา
โอ้ย มาที่เมนูดีกว่าถ้าเกิดกินของหวานแล้วไม่มีสิ่งนี้ถือว่าไม่ใช่เทปไม่ใช่กินของหวานจ้ะอันนี้คืออะไรอะไรอะไร
เอ่อจาน
มันคือครัวซองจากร้านวูฟอ่าเนี่ยครัวซองเนี่ย ทำไมอะ ครัวซองเนี่ย ครัวซองนี่แหละจ้า กำลังฮิตเลยถ้าไม่มีครัวซองถือว่าไม่ใช่ของหวานโดยขนาดแท้จ้ะ
ใครคิดถึงแบบอยากไปปารีสจะไปฝรั่งเศสแนะนำให้กินอันนี้ครับอะไรนะพี่เล็กออกเสียงอีกรอบนึง
ครัวซองก็ใช้สำเนียงแบบสำเนียงแบบปารีสหน่อย ให้เลือกคนหนึ่งหนึ่งหน้าชอบหน้าอะไร อุ้ยต้องไวมากเลยอ่ะ นี่ก็เหมือนหน้าไข่ปู ไข่ปูให้กู มากินดีกว่ากินดีกว่า กุ้งอร่อยมาก
เขาให้กินครัวซอง
มีมันกุ้ง รีวิวไส้ก่อน กุ้งอร่อยมาก
มันเสียงคือตอนฉีกมามันเสียงกรอบมากอะ
เสียงกรอบป่ะ
ใช่
ครัวซองที่นี่ต้องเสียงกรอบป่ะ
ครัวซองที่ต้องแบบบีบออกมาแล้วเป็นชั้นสวยแล้วก็จะมีเสียงกรอบนะครับผม
อืม อยากกินเลอะ
อืมต้องกินทีละนิดทีละน้อย
กินทีละนิดถ้าเกิดกินเลอะอ่ะมันดูสกปรก
อ
อ๋อโอเคโอืเค
ม
นี่กูกินหรือกูทำเนี่ยโต๊ะกูเลอะมากเลย ดีป่ะดีป่ะดีป่ะดีของพี่อะคือกุ้งเป็นตัวเลยนะแล้วมีความแบบไม่ใช่มีแค่กุ้งนะคะฉีกฉีกให้ดูเลยมันมีซอสแล้วมีแบบเหมือนเหมือนเป็นเครื่องเทศของเขาอะอร่อยมากคือมันแบบใครที่ชอบแบบรสจัดจ้านอะแนะนำตัวนี้เลยนะคะตัวไส้กุ้งนะคะอร่อยมาก
ก็คือครัวซองร้านวูฟนะฮะมีทั้งเป็นครัวซองที่เป็นของหวานด้วยแล้วก็เป็นของคาวนะฮะผม
อืม
เนี่ยดู
ใครที่แบบ อยากกินแบบไหนก็ลองเลือกดูแล้วกันนะ
ดูไส้ผมดิ
โอเคเราตัดมาที่เครื่องดื่มกันบ้างดีกว่าครับ
อ่ารอมานานแล้ว
นี่ ชื่อร้านว่า Midnight A Go Go อาโกโก้ไงเต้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 
อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ยก่อนพี่เป็นพิธีกรนะพี่เป็น
อ่า
ที่เป็น
อยู่อาโกโก้มาก่อนนะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่
คืนนึงได้เยอะไหมครับ
สี่ห้าแสน
โอ้
แล้วท่าไหนที่พี่ถนัดสุด
เป่าเป่าลูกดอก
ร้านนี้เป็นร้านชื่อดังในโซเชียลนะครับ
อืม
แล้วก็ร้านนี้มันเปิดประมาณสี่ทุ่มถึงตีสอง
คือช่วงความที่ช่วงเนี้ยสถานการณ์มันยังไม่ไม่เข้าที่เข้าทางเขาเลยมีเฉพาะออนไลน์เดลิเวอรี่อย่างเดียวถ้าร้านเปิดเมื่อไหร่ก็สามารถไปชิมได้แถวสี่แยกบ้านแขกนะคะร้านมินไนอโกโก้เนี่ยคือเขาจะเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
ช่วงนี้ยังเคอร์ฟิวเหรอ อืม สี่ทุ่มถึงตีสอง
นั่นแหละอ่าซึ่งที่นี่กิมมิคเขาคือว่าจะต้องอะไรนะจะต้องอะไรนะจ่ายเงินด้วยอะไร
จ่ายเงินด้วยแบงค์ห้าสิบ
ต้องใช้แบบห้าสิบบาทเท่านั้นนะแบงค์อื่นไม่รับนะ
อืม แล้วผมเอาแบงค์ผมเอาแบงค์ร้อยฉีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นห้าสิบ
แต่ว่าเขาก็มี
โดนจับด้วย โดนจับด้วยไงเลยและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาคือเราสามารถยืนชิมความหวานจนกว่าเราจะพอใจได้
อืม
ซึ่งที่ร้านมีความหวานกว่าสามระดับด้วยกัน
มี Good Night Midnight แล้วก็ Dark Night ครับ
น่าจะเวลหนึ่ง
ซึ่งวันนี้ก็เราก็สั่งมาทั้งหมดสามความเข้มข้นพอดีเลยนะฮะ
เอ๊ะสั่งสามเหรอ
เอ๊ะ
หนึ่งสองสามไม่มีสี่ว่ะ
ใช่
<laughs> อันนี้คืออะไรมีดไหนอ่ะ
เข้มข้นมากโอ้เข้มข้นที่สุดเลย
ถ้าใครชอบผมว่าถ้าใครชอบโกโก้
แต่มันก็มีความหวานนะ
แบบโกโก้ของจริงอ่ะต้องกินมิตรดีกว่า
แต่ถ้าชอบของปลอมมาเป็นไง
ของพร้อมนี่แหละ Good Night
ร้านนี้เขาชื่อดังมากเลยนะพี่เคยไปต่อแถวอยู่ประมาณห้าชั่วโมงไม่ได้กิน
หมายถึงต่อแถวซื้อโกโก้เหรอ
ต่อผิดร้านงงมากไม่ไม่ไม่กินโกโก้ทีวะไม่โอคนละแถวนี่แถวซื้อ
อ๋อ
ไอ้นี่แถวซื้อคิปปี้ครีมมาเลยอดกินเลยงงมาก
อืม
กินแล้วมันแบบยิบยิบเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นนะ
どうぞお上がりよ。ランチジャーってやつっす。
เอา
ถามจริงๆเหนื่อยบ้างไหมกับชีวิตอะ
เหนื่อยเหนื่อย เป็นไงวันนี้อร่อยไหม
อร่อยอันนี้อร่อยอร่อย
อร่อยพี่จัดการให้เรียบร้อยเลยซึ่งวันนี้ก็จะไม่มีเมนูร่วมมิตรอย่างเช่นเคยแต่เราจะมาถามว่าชอบเมนูไหนของร้านอะไรมากที่สุด
ผมชอบอ่าข้าวเหนียวมะม่วงรู้สึกว่าอร่อยอร่อยแบบอร่อยมากๆเลยนะครับด้วยความที่ว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติของกะทิอยู่ในนั้นเลยแล้วก็มีมะม่วงที่สุกแบบพอดีจริงๆนะครับก็เลยแบบชอบมากครับกับเมนูนั้น
อืม เซฟชอบอะไรลูก
อ่าชอบอ่าแตงโมปลาแห้งเพราะว่ากินแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนได้ refresh ตัวเองอ่ะแล้วก็มันได้เคี้ยวไอ้พวกหอมเจียวด้วยรู้สึกว่ามันเป็น texture ที่แบบดีมากหมายถึงว่าพอมันกัดไปมันก็มีความนุ่มของแตงโมด้วยแล้วก็มีความ crispy ของอ่าหอมเจียวทอดด้วยแล้วก็
อืม
ความเค็มกับความหวานมันก็ตัดกันก็เลยรู้สึกว่าแบบอร่อย
อ่ะแล้วเซฟอ่ะ
อ่า
น่าจะชอบเป็นเค้กเสาวรสครับรู้สึกว่าเค้กเสาวรสเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์คนสมัยนี้มากกว่ามันดูแบบ
อืม
กินง่ายสบายๆแบบไม่หนักท้องไม่หนักสมองอืม
อ่ะพี่เล็ก
ของพี่เล็กอะของพี่เล็ก
พี่ชอบไอ้นี่เลยครัวซองร้านวูฟ
อืมอืม
พี่รู้สึกว่ามันดีมากพอพี่กินเข้าไปแล้วใครไปรู้ว่าครัวซองกับของคาวอ่ะพอมากินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้ากันดีมาก
นะครับ
มาอีกไหม
ไม่มาแล้ว
เฮ้ยมาสิไม่ไม่มีค่าตัวให้นะแต่มาเถอะ
เราไปเราไปกินอาหารบ้านเขาบ้างไหม
ไม่เอาไม่
เออ
อีสานให้เขาพาไปมา
เออรอบหน้าเดี๋ยวพี่ไปอาหารอีสานได้ไหมไปบ้านพร้อมได้ไหม
ได้เดี๋ยวพาไป
เฮ้ยจริงป่ะ
อะไรอร่อยอะไรอร่อย
ผมนั่นแหละ
เฮ้ยโอ้โหอยากชิมตอนนี้เลยได้ไหม
เฮ้ย
อ่ะถ้าเกิดสมมุติจะติดตามผลงานของอันเดอร์บอยทีเจติดตามที่ไหนคะ
ก็ในช่องนะครับ Rookie Thailand เหมือนเดิมครับใน YouTube เหลืออีกไม่กี่ อี พี แล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ
อืม จะได้ไปรับเชิญในพีจะได้ไปรับเชิญบ้างไหมนะ
อี พี สุดท้ายแล้วครับ
อุ้ยหมดแล้วดิไม่ได้ ไม่ได้ไปเลยกู
ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วครับ
โอเคที่ขอบคุณน้องพร้อมมากที่มาร่วมความสนุกให้เรานะ
ไม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อ่ะฝากรายการรอบนึงค่ะ
ก็ขอฝากรายการ Rookie เอ้ยใช่ก็ขอฝากรายการมิสกินทางช่อง YouTube Rookie Thailand ครับทุกวันจันทร์เป็นจันทร์เวลาหกโมงเย็นและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ
แล้ววันนี้เราสี่คนนะคะสี่คนเลยลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้ามาดูซิว่าเราจะพาไปกินร้านไหนบอกเลยว่าอร่อยเด็ดดวงแน่นอนค่ะวิเก่ามากเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่หวานเลย
ไอ้ไม่ได้กินที่ป้าในรายการติดตามไอ้แค่ไปกิน เหม็นจังเลยอะมืออะ โอ้มือพี่เอง
อ่ะแล้วคู่นั้นนะเพลงอะไรคู่นั้นเพลงอะไร
แกจะกินจะกินนี่ป่ะไอ้จะกินเนี่ยเนี่ยเนี่ย